อัปเดตเอฟเฟกต์ skin คาเฟนี่เนี่ยเป็นไง หลุดออกมาแล้ว แค่ถ้าเปิดตัวก็กินขาดแล้วอ่ะ โอ้โห โคตรสวยเลยเป็นพยาบาลสาวสุดเซ็กซี่ เฮ้ย ไม่ใช่พยาบาลสิ เป็นแตรวง อุ้ยเขาเรียกอะไรอ่ะ เป็นเครื่องดนตรีชนิดหนึ่งละกัน เอฟเฟกต์จะดีเหมือนหยานไหมอ่ะเดี๋ยวเราจะไปชมกันนะคะ อันนี้ก็จะเข้ามาในส่วนของระดับ limited ส้มนะ ก็กิจกรรมก็จะเป็นในส่วนของการ เขาเรียกอะไรกด 3 ครั้งก็จะได้ส่วนลดนะคะ แล้วแต่ดวงเนาะว่าใครจะได้ลดน้อยลดมากนะคะ นี่แกดูเอฟเฟกต์มันสวยกว่าเอฟเฟกต์หยานอีกอะทำไมเอฟเฟกต์หยานมันไม่เยอะขนาดนี้วะหญิงก็ไม่เข้าใจนะอันนี้อะเอฟเฟกต์เห็นได้อย่างชัดเจนเลยนะจะเป็นสีชมพูนะคะ ในส่วนของเลเซอร์ก็จะมีลักษณะแบบนี้นะคะนี่ อันนี้ก็จะเป็นปืนกลนะเนี่ยเห็นปะทุกคนปึ๊บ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 แบบนี้ ถ้าเรากด skill 2มันก็จะเป็นคล้ายๆเหมือนก้อนขี้มะทุกคนว่ามันเหมือนก้อนขี้มะ เนาะ มันเหมือนก้อนขี้แล้วอันนี้เมื่อยิงโดนศัตรูนะคะ มันก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้เลย skill 2มันเหมือนก้อนขี้อยู่นะอะมาดู skill ที่3เนี่ย ทุกคนมันจะเป็นคล้ายๆแบบเครื่องดนตรีเวลาเราเป่าแบบปูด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 ออกไปเนี่ยเห็นปะแล้วมันก็จะแบบ เขาเรียกอะไรขยับไปแล้วก็ขยับเกือบประมาณนั้น ขยับไปแล้วก็ขยับมา ไปแล้วก็หดกลับประมาณนี้แหละหญิงก็แบบ พูดได้ไม่อันนี้เนาะเปรียบเทียบได้ไม่เห็นภาพเลยเนี่ย ก็จะประมาณนี้เลยค่ะในส่วนของเอฟเฟกต์เนี่ย ดีกว่าของหยานนะซึ่งเอฟเฟกต์หยาน มันจางมากเลยนะมันแทบจะไม่เห็นเอฟเฟกต์เลยอะซึ่งถ้าเข้ามาเซิร์ฟไทยมันจะมีสิทธิ์ nerf กว่านี้มาทุกคนคิดว่าเนี่ย เห็นปะเวลา skill หนึ่งที่ว่าตอนที่ว่าเป็นเลเซอร์นะ มันจะมีคล้ายๆกับแบบเหมือนละอองอะไรสักอย่างสีชมพูอะเนาะทุกคนคิดว่าไงหรืออาจจะเนี่ยอาจจะโดน nerf หรือเปล่าหรืออะไรก็ต้องรอชมกันนะ อันนี้ก็จะเป็นในเซิร์ฟทางเวต้านะคะที่มันหลุดออกมาเอฟเฟกก็จะประมาณนี้เลยเมื่อลองเปรียบเทียบกับเอฟเฟกของหยาดนะคะ จะเห็นได้เลยว่าเอฟเฟกหยาดนะคะ จะมีความที่จางกว่าคาเฟนี่เป็นอย่างมาก ไม่ใช่อย่างมากธรรมดาละอย่างมากมากเลยเอฟเฟกคาเฟนี่นี่คือน่าซื้อน่าเอาน่าจัดกว่ามาก มาดูในส่วนของเอฟเฟกด้วงสาคูนะคะนี่เป็นไง limited ส้มโอ้โหแม่ โอ้ยเป็นแจ็ค USB ทุกคนดูดิโอ้ยอะไรจะน่ารักขนาดนี้ทุกคนดูเสาอะดูเสาบนหัวแม่ เนี่ยพร้อมเชื่อมต่อนะมีในตัดที่ตูดด้วย <laughs> มีในตัดมาตรงปีกด้วยอะเฮ้ยมันไม่ใช่สายในตัดหรอกมันเป็นคล้ายๆแบบสาย USB อีกแบบหนึ่งนะเนี่ยก็จะประมาณนี้เลยค่ะนี่เป็นไงเป็นไงเป็นไงโอ้โหโคตรเท่พี่หญิงต้องจัดแหละในส่วนของการโจมตีปกติจะมีลักษณะที่เป็นสีชมพูแบบนี้เลย รู้สึกว่า skill เข้าหลังๆจะเป็นสีชมพูนะนี่เป็นไง skill หนึ่งปล่อยแมลงไปนี่เป็นไง skill ไม่ใช่แมลงนะมันเป็นคล้ายๆกับรูปหัวใจแล้วก็เป็นสัญลักษณ์แมวอ่ะเนี่ยเคลื่อนที่นี่เป็นไงเป็นไงเคลื่อนที่ก็จะมีลักษณะแบบนี้เลยค่ะเป็นพุ่งผ่านนะถามว่ามันเห็นชัดมาก็เห็นชัดอยู่นะเนี่ยพุ่งผ่านมันก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ค่ะ นี่ในส่วนของการบินทุกคนดูดิ นี่ปีกน่ารักเวอร์เนี่ยเอฟเฟกต์ชัดอยู่นะเนี่ยสีชมพูชัดแจ๋วอยู่เวลาทุบพื้นเนี่ยโป๊ะแบบนี้ก็จะมีลักษณะประมาณนี้เลยค่ะในส่วนของด้วงสาคูเราน่ารักนะพี่หญิงว่าเนี่ยเหมือนแบบเอาหุ่นยนต์มาย้อมแมวปะแต่ว่าไม่ใช่นะคนละหุ่นยนต์กันเลยที่ว่าขาวแดงอะลักษณะเพราะว่าอะไรสายมันจะเป็น USB ปีกก็ไม่เหมือนนะเนี่ย เห็นปะสวยนะอะก็ต้องรอดูกันได้เลยว่าจะเข้ามาในรูปแบบไหนแต่พี่หญิงคาดว่าไอ้ของดวงน่ะน่าจะเข้ามาใน 399 ใช่ปะหรือไม่ก็ 299 ก็ต้องรอ GM ประกาศแล้วกันว่าจะมาในรูปแบบไหน